มื้อนี้นั่งอยู่เถียงนา เถียงนาน้อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง เสียงเพิ่นตัดหญ้า เว้าจาภาษาแพว่า มื้อนี้ว่าสิย้อมผมเด้อพี่น้อง หัวหงอกขึ้นหลายแล้ว สิย้อมผม มันคัน อัน เว้าก็เว้าเนาะ อันเรื่องผมหงอกน่ะ เรื่องผมหงอก ย้อมบ่พออาทิตย์ ให้สูงสุด เอ้า คันว่า 10 มื้อเนี่ย 10 มื้อ ขาวจานผ่าน คนเฮาเนาะ มันก็เป็นตามวัย ตามสังขาร แต่ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าหงอกแล้วก็ปล่อยให้มันหงอก เพก็ปล่อย เพก็ปล่อยอยู่ดอกว่า เพบ่ทันได้มีเวลานะ เพว่าคิดว่ามื้อนี้เพสิย้อมอยู่ แล้วก็สิเริ่ม มื้อนี้วันนั่นพุธ ก็สิเริ่มเฮ็ดกับข้าวขายวัน น่าสิเป็นวันเสาร์นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง น่าสิเป็นวันเสาร์นี่ล่ะ สิเฮ็ด บ่ศุกร์ก็เสาร์นี่ล่ะ วันศุกร์อาจสิเฮ็ดหน่อยแหน่ เพราะว่ามันมีตลาดนัด สิเริ่มเฮ็ดกับข้าวขายนะ เพราะว่าเฮาก็หยุดมาโดนแล้วเนาะ เนื้อที่หยุดกะเนื่องจากมันมีธุระหลายๆ อย่างนั่นแหละ คือจั่งบอกพี่น้อง บอกพี่บอกน้องนั่นแหละ แล้วก็เพก็สิเริ่มเฮ็ดขาย วันศุกร์เพอาจสิขายบ่หลาย กะวันเสาร์ก็จั่งสิเริ่มเป็นปกติ กะถามว่าเฮ็ดหลายบ่ ก็บ่เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดพอแต่ได้ขายละ ถ้าเฮาเฮ็ดหลาย ถ้ามันเหลือ มันก็เป็นผลเสียต่อเฮา เฮาก็เฮ็ดแต่พอได้ขายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเก็บเงินซื้อซาเล้ง ตอนนี้ได้รถแล้ว ก็เหลือซาเล้ง เหลือตัวพ่วงมัน เพราะว่าเพไปซื้อรถมาแล้ว แล้วบัดนี้ก็สิเหลือตัวพ่วง ก็สิเก็บเงินอีกจักหน่อยก่อน ก็สิได้ตัวพ่วง มีพี่คนหนึ่ง ลาวก็ขายคือกัน ลาวส่งรูปรถลาวมาให้เบิ่งแหม ลาวอยู่หัวหิน ลาวอยู่หัวหินหรือจั่งใดนี่แหละ เพอยากได้รถคือลาว คือลาว เพอยากได้แบบนั้น เดี๋ยว จักมื้อหนึ่งเพต้องมีแบบคือของเลา แต่ว่าเลาดีดี เลาแนะนำเพซุอย่าง เลาพร้อมที่สิให้สูตร ที่สิให้เพมีอาชีพแหม เพก็ขอบคุณเลาหลายๆ เพก็บ่รู้จักชื่อเลาดอก แต่ว่าเลาแชตมาหาเพน่ะนะ เลาแชตมาหาเพ เลา ถ้าจำบ่ผิดเลาคนโคราชหรือนี่แหละ แต่ว่าเลาไปอยู่หัวหินนี่แหละ หั้นล่ะ เพก็ขอบคุณเลาหลายๆ เพเห็นเลาขายก๋วยเตี๋ยว เห็นเลาเฮ็ดแคบหมูแหม แคบหมูเลาเป็นตากินตากิน เพก็เลยเฮ็ดให้เพมีแฮง มีแฮงผลักดัน มีกำลังใจที่สิสู้เนาะพี่น้อง เพเห็นเลาเฮ็ดแล้วเลาให้คำปรึกษาเพดี เลาเว้าดี เลาเว้าแบบให้กำลังใจ เลาเว้าแบบว่าเลาพร้อมที่จะให้สูตรที่เลาเฮ็ดนะ เพก็ขอบคุณเลาหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่เลาหลายๆ เลาให้กำลังใจเพดีตลอดเลย ตลอดมาเลย เลาแชตมาให้กำลังใจ เลา ถ้าเพมีรถมีหยังแล้ว เลาก็พร้อมที่ให้สูตรเลามาเฮ็ดขายน่ะ เลาขายมาเป็น 10 10 ปีแล้ว เพก็ขอบคุณเลาหลายๆ เดี๋ยวถ้าเพมีโอกาส ถ้าเพได้รถซาเล้งแล้ว ตอนนี้เพได้รถแล้ว ได้รถแล้ว แต่ว่ายังบ่มีพ่วง เดี๋ยวเพก็สิขอสูตรจากเลาล่ะ ก็ถ้านั่นเฮาก็สิแล่นขาย เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้เฮายังเริ่มจากน้อยๆ เริ่มจากน้อยๆ ก่อน เฮาอย่าเพิ่งเฮ็ดใหญ่เกินโต ถ้าเฮาเฮ็ดใหญ่เกินโต ถ้ามันเจ็บมาเดี๋ยว ถ้ามันตกตุ๊บมานี่ เฮาสิเจ็บหลาย แต่ถ้าเฮาเริ่มไปทีละนิด ทีละนิด ทีละขั้นตอน มันก็สิเฮ็ดให้เฮามีแฮงผลักดันขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้ใดสิว่าจั่งใดซ่าง เฮาก้าวไปทีละน้อยพี่น้อง เฮาบ่แม่นว่าเฮาอยู่ขั้นนี้ เฮาสิก้าวไปขั้นที่ 5 ที่ 6 เลย มันบ่แม่น เฮาก้าวไปที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ตามสเต็ปของเฮา แต่ว่าเพก็ดีใจเด้ เพยังเก็บแล้ว เพก็ยังได้รถมาแล้ว แล้วเหลือแต่พ่วง เหลือแต่พ่วงข้าง เดี๋ยวเก็บอีกจักหน่อยเพก็สิได้แล้ว เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เพแหน่เด้อ ถ้าเพได้แล้วเพก็ ความคิดเพนะ เพสิขายหยัง เฮาต้องคิดก่อน เฮาต้องคิดก่อน เดี๋ยวอันดับแรก เฮามีความหวังว่าเฮาสิไปสู่จุดใด เฮาต้องเอาจุดนั้นก่อน อย่าเพิ่งคิดไปทีละหลายๆ อย่าเพิ่งนี่ ความคิดคนเฮาน่ะมันคิดไปหลายได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮามุ่งมั่นที่สิไปหม่องนี้ ที่สิไปหม่องนี้ ที่สิเอาอันนี้ให้ได้ก่อน นั่น เพก็ได้แล้วหนึ่ง แล้วต่อไปเพมุ่งว่าเพสิเอาหยัง ว่าเพสิเอารถพ่วง ว่าเพสิเอาพ่วง เพราะว่ารถมีแล้ว เพซื้อมาแล้ว แล้วเพสิเอาพ่วง เพก็ต้องเฮ็ดให้ได้ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันบ่เกินความสามารถของเฮาดอก ถ้าเฮามีความขยัน ถ้าเฮามีความมุ่งมั่นสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพคิดว่านะ แล้วก็เพก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แชทมาให้กำลังใจเพ แล้วมื้อวานนี้ก็มีพี่คนหนึ่งลาวก็แชทมาให้กำลังใจ แล้วก็เป็นป้าๆ เนาะจ้ะ ก็เป็นแม่ๆ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เพมานั่นล่ะจ้ะ เพก็สิสู้ เพก็สิเฮ็ดให้ได้จ้ะ ขอแค่พี่น้องอย่าถิ่มกันเด้อ ให้กำลังใจกัน เพก็สู้ตลอด แต่ว่านี่เพก็สิเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ขายก่อน เสริมกะขายของออนไลน์ก่อน เห็นบ่พี่น้อง เพเก็บนิด เก็บนิด เก็บเล็กผสมน้อย เพก็ยังได้รถแล้ว เพก็ยังได้รถแล้ว เหลือพ่วงทีนี่เนาะ เหลือพ่วง เพเก็บเล็กผสมน้อยของเพ เพก็ได้ เฮาอย่าหมิ่นเงินน้อย บ่แม่นว่าคำที่คนเว้าให้เฮามาว่า เออ โดดใส่อันนั้นอันนี้น่ะ เพบ่สนพี่น้อง เพราะว่าอย่างน้อยๆ เพก็ได้รถมาแล้ว เพเก็บบ่กี่เดือน เพก็ได้ แล้วบัดนี้ ถ้าเพมุ่งมั่นที่สิเฮ็ดหยังสักอย่าง ความสำเร็จมันอยู่บ่เกินเอื้อมดอกพี่น้อง ต่อไปเพก็สิมีแฮงผลักดัน เก็บซื้อพ่วง เก็บซื้อพ่วงแล้วมันก็ต้องเฮ็ดอันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิหลายบาทอยู่ แต่ว่าเพก็สิสู้จ้ะ ขาย เริ่มขายไปนี่แหละพี่น้อง อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดกับมันหลาย ถ้าเฮากดดันเจ้าของหลาย มันแฮ่งสิเป็นผลบ่ดีต่อเฮาเด้ เฮาอย่าไปกดดัน เฮาไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง <laughs> เฮาต้องท่องไว้ เฮาทุนน้อย เฮาอย่าไปทะเยอทะยานหลาย เฮาต้องไปทีละน้อย เห็นบ่ กระต่ายกับเต่า เห็นบ่ เต่าก็ยังคลานไปฮอดเส้นชัยได้ เฮาเป็นคนแท้ๆ เฮาเป็นหยังสิบ่ฮอดเส้นชัยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็นคนแท้ๆ เฮาก็ต้องฮอดได้คือกัน ขนาดเต่าเพิ่นเป็นสัตว์ เพิ่นก็ยังฮอดเส้นชัย เพิ่นก็ยังมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เพิ่นที่คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ด เฮาเป็นคน เฮาก็ต้องมีความมุ่งมั่นคือกันว่า เฮาสิเฮ็ดอันนี้แล้ว เฮาก็ต้องมุ่งมั่นเฮ็ดให้ได้เนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เว้าจากาแฟคือเก่าละจ้า พ้อกันทุกเช้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจสิไร้สาระแหน่ อาจสิมีประโยชน์แหน่ แต่ว่าเพก็อยากมาเว้ามาจากับพี่น้องคือเก่าละจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า เอาบรรยากาศดีๆ มาฝาก บรรยากาศดีๆ พี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า